รู้ในห้องน้ำตัวหนึ่งข้างในห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยหน้ากูเนี่ย
แล้วออกมาแล้วนะพี่แล้ว
ตายหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง หน้ากูหน้ากู ตายสอง
สวยพี่
โหยโอสโลเกมลงมาอีกแล้วผมไม่อยากเล่นกับแม่งเลย
ไปพี่โหดเหรอ
มันไม่ได้โปรมันโหด มันโหดแล้วมันรู้มาก ไอ้ใครมีกระเป๋าบ้างวะ
เฮ้ย หวยกูทิ้งไปข้างไฟว่ะวีเดียม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเอากระเป๋าที่กูยิงได้มันตัวที่กูยิงได้มันนึง เนี่ยกูได้สไนเนี่ย อ้าวกูได้สไนอ้าวเออเลยเออเลยกูได้สไน
อะไรพี่
SP6
ไอ้เหี้ย
SP6 ซ่อมไม่ได้อ่ะ
10 บาท
เย็ดแม่งงเลยครับได้สไนครับ
เนี่ยมีกระเป๋าอยู่หน้าบ้านแดงหนึ่งเนี่ย
กูได้แล้ว
พี่บ้าไปดิสกันดีกว่าปะ
ใช่เหี้ยได้สไน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
แดงหนึ่งมีว่ะ
เล็งผมอยู่ โอ้หมอบดิส
ไม่ดิสไม่ดิสไม่ดิส กูได้เฮีย
โอ้โหพวกปาระเบิดดักหน้ากู
กูได้อะใครวะใครปาระเบิดไอ้สัส
ต้นไม้ดิสต้นไม้ดิส
มันเล่น รอบแล้วก็ไอ้เฮียเดอร์แหละที่ยิงมึงอะ
วันนี้ก็ไปเลย
นี่อ่ะมันจริงๆด้วยมันอยู่เซิร์ฟนี้
เออกูลงแล้ว
โมวิ่งขึ้น 3G ไปกูจะอยู่2ชั้นเร็ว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  นี่กูเจอมันแล้วกูเจอมันแล้ว มันวิ่งไปกำลังจะไปหิน3
เห็นบ้านสามแล้ว
เออกูตามติดๆเลยมันยังไม่รู้ตัว
เอามัน
ไอ้โมมอยู่หน้ามึง ไอ้เหี้ยเดอแตกไอ้เหี้ยเดอแตกอีกตัวนึง อีกตัวนึงโมมอยู่หลังมึงสไนมึงโดนกูแน่เด้อไอ้สัส กูได้สไนมันเว้ยโม
สมควรตาย
แป๊บนึงมันจะเกิดมันจะเกิดเชื่อกูมันต้องเกิดแน่
แต่ตัวครบอยู่ไหนตัวครบอยู่ไหนกูวิ่งเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ย สไนโมยิงโม หมดเก็บของกูยิงกูยิงกูยิงได้
แล้วกูอ่ะ
ได้ทนายป่ะมิก
ได้
ได้ทนายอะไร
AP
ทนายไอ้เหี้ยเด้อ
หนียกหนีเร็วเร็วเร็วไปแอบไปแอบ